มารู้เทคนิคการทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จและยั่งยืนนะครับ ด้วยท่าน เอ ที อภิชาติครับ ขอเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีว่าที่เศรษฐี ว่าที่คนรวยนะครับที่เราจะได้พิชิตมันในเวลาที่อันรวดเร็วนี้นะครับ วันนี้พูด หลายรอบนะครับ <laughs> พูดหลายรอบ วันนี้ผมมีเรื่องที่ไม่รู้ว่าหลายท่านรู้หรือยังนะครับ แต่ว่าผมจะเจาะเรื่องนี้ให้พวกเราดู เพื่อได้รู้ว่า คนกำลังเล่นกับอะไรอยู่ที่ Fingo นะครับ เพื่อให้พวกเราได้รู้ จากตัวเองนะครับ รู้จักสิ่งที่เราทำจะได้ประเมินสถานการณ์ว่า เราจะ ไปในทิศทางใด พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วกดแปดแปดแปดที่ช่องแชทหน่อยครับ อยากเห็นจังเลยนะครับ ว่าแชทกันเป็นหรือเปล่าเอาเข้าไปหน่อยใครจะกดคนแรกอ่ะ โอ้มาแล้วครับ <laughs> กระหน่ำเลย <laughs> มาเลยมาเลยถ้าพร้อมแล้วขยับมือขยับไม้หน่อยครับเพราะว่านั่งฟังมานานนะครับตอนนี้ก็ โอ้มากันเพียบเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองคนนะครับที่เข้ามาตอนนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมปิดไมค์ซะนะครับอ่าคนที่พวกคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ฝากท่านโคโฮสนะครับคุณ เอทีพัทรพลนะครับแล้วก็ ใครอีกคนหนึ่งผมตั้งเมื่อกี้สองคน นะครับช่วยดูไมโครโฟนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ผมอาจารย์อภิชาติบุญเสนนะครับ ที่บ้านผมก็จะมี เอ ที อยู่สองคนมีผม มีคุณแดงเยาวลักษณ์บุญเสนนะครับ พวกเรามี เอ ที กี่คนแล้วครับเนี่ย กำลังจะมีใช่ไหมต่อไปมีทั้งบ้านเลยดีไหมครับ ผมจะทำงานนี้ให้คนในครอบครัว และคนที่เรารักนับถือเป็น เอ ที กันให้หมดไปเลย นะครับ ดูซิว่า มันจะรวยขนาดไหน <laughs> อยากรู้จัง ตอนนี้นะครับ เรากำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับมันคืออะไรกันนะครับ ท่านรู้จักห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลใช่ไหมครับ อันนี้โอ้โหอลังการมากเลยรู้ไหมสาขาอะไรครับ สาขาโคราชนะครับ ที่นี่ทุ่มทุนนับหมื่นล้านนะครับเพื่อสร้างอาณาจักร ห้างสรรพสินค้า ขนาดใหญ่นะครับที่สุดในอีสาน เซ็นทรัลครับ ท่านอยากมีร้านแบบนี้สักร้านไหม มีสักหมื่นล้านไหมครับ มาทำ ผมว่ามีหมื่นล้านเราก็คงทำไม่ได้หรอกเพราะเราไม่มีประสบการณ์เนาะ อ่า เราคงไม่มีไม่มีทางทำได้ นี่คือห้างสรรพสินค้า Big C Super Center อยากมีสักร้านไหมครับ โอ้แค่เข้าไปซื้อก็ไม่มีเงินจะซื้อแล้วใช่ไหมครับ นะ นี่ห้างโรบินสันครับ มีสักร้านดีไหม ลงทุนสักห้าพันล้านพอไหมเนี่ย นะครับ เทสโก้โลตัสครับ นะห้างใหญ่ๆ นะนี่น่าจะเป็นสาขาโคราชนะครับเนี่ย นะครับ ห้างแมคโครครับ อืม ห้างสรรพสินค้านะครับ ถ้าเราอยากมีห้างแบบนี้สักร้านหนึ่งสักที่หนึ่ง ท่านจะต้องลงทุน ลงทุนเท่าไหร่ครับ โอ้โหมันต้องลงทุน มหาศาลนะครับเงินกองนี้ก็ไม่พอด้วย วันนั้นโอ้โหอย่าหวังเลยที่จะมีห้างแบบนี้ใช่ไหม อ่าไม่มีไม่เป็นไรดูกันต่อ อาจารย์พิชาติกำลังจะสื่อว่าอะไร อันนี้ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ลาซาด้าครับ พวกเราหลายคนไปช้อปปิ้งมาสนุกสนานนะครับได้ของมาโอ้โหดีใจมาก ได้ซื้อของที่สะดวกสบายบนมือถือ รถบริการเคอรี่มาส่งถึงบ้านเก็บเงินปลายทาง จ่ายชั่วได้ของปั๊บนะครับโอ้ มันเท่อะไรอย่างนี้นะครับมีรถสีส้มมาจอดหน้าบ้านใช่ไหมครับ ท่านซื้อและเสียเงินมาตลอด ท่านเคยคิดไหมว่า เราน่าจะได้ตังค์กลับคืน แต่ไม่เคยคิดครับเพราะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม Shopee ครับรู้จักไหมครับ โอ้โหใครก็รู้ครับ Shopee ดังมากนะครับ อยากมี Shopee อยากมีร้านค้าออนไลน์กับเขาสักสักร้านแบบนี้ไหมครับ โอ้มีเงินกี่ล้านก็คงจะทำไม่ง่ายนะครับมันต้องเก่งนะ อเมซอนครับเมื่อก่อน Amazon เป็นร้านค้าออนไลน์ที่ใหญ่มากนะครับ ระดับโลกครับแต่ตอนนี้ก็ถูกนี่เจ้านี้ครับ อาลีบาบาของ อาจารย์มาจัดการน็อกเอาท์เป็นแชมป์โลกไปแล้วตอนนี้อาลีบาบานะครับ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ มาทำให้ส่วนแบ่งการตลาดกระทบกระเทือนในพอสมควรนะครับนะในวงการขาขาค้าปลีกทั้งหลาย ในห้างสรรพสินค้าก็กระทบไปเยอะเพราะว่าคนมาช้อปปิ้งที่นี่ เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจอห์นเคอรี่เนี่ย วิ่งทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้มีรถนับหมื่นคันนะครับ วิ่งบริการส่งยังไม่พอต้องขยายเพิ่ม นะครับ เราเคยซื้อสินค้าจากร้านค้าเหล่านี้ไหม แล้วคุณเคยมีรายได้จากการซื้อหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่เคยซื้อแต่ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยนะครับ เพราะเราซื้อของก็ได้ของ วันนี้ครับ Fingo แอปพลิเคชันน้องใหม่ล่าสุดที่มาเขย่าวงการค้าปลีก ในอาเซียนนะครับ โดยใช้การใช้กลยุทธ์การตลาดที่แตกต่างจากรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่ทุ่มโฆษณาเป็นแสนล้านล้านล้าน แต่ Fingo ไม่ทุ่มโฆษณาเลยครับ กลับไปเอาเงินมาแจก พวกเราซึ่งเป็นลูกค้า โดยบอกว่าให้พวกเราช่วยแชร์ช่วยแนะนำให้คนอื่นมาซื้อของที่ Fingo หน่อยสินะครับแล้วเอาเงินมาให้พวกเรา จำนวนมากเลยนะครับมากจนตาค้างเลยครับ สินค้าที่เขาเอามาเข้านะครับเป็นสินค้าที่ดีลมาจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง ถ้าไม่ใช่ผู้ผลิตโดยตรงอย่าหวังจะได้เข้ามาที่ Fingo ครับ เพราะ Fingo Fingo ต้องการราคาต้นทุนที่ต่ำที่สุด มันก็ต้องซื้อจากโรงงานใช่ไหมครับ แต่สินค้าในห้างสรรพสินค้าที่ผมเอ่ยไปตอนแรกเนี่ยนะครับ ผู้ที่มาขายไม่ใช่เจ้าของโรงงานนะครับ เป็นร้านค้าทั่วๆไปที่ซื้อสินค้ามาจากผู้ผลิต หรือบางทีก็ซื้อต่อมาจากขายส่งอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาขายที่ห้างสรรพสินค้าเหล่านั้น แล้วก็มาเช่าสถานที่ ต้องมาบวกกำไร บวกอะไรลงไปเยอะแยะเพราะค่าเช่าก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เราก็ต้องไปซื้อในราคาปลีกที่สูงลิบลิ่ว นะครับ แต่ที่ Fingo ครับ สินค้าตรงจากโรงงานมาเข้าแอป และขายในราคาที่โอ้โห แสนจะถูกซ้ำยังมีโปรโมชั่นให้อีกเยอะแยะมากมาย แล้วยังจะคืนเงิน cashback ให้เราอีก คนอื่นซื้อเราก็ได้ตังค์อีกคนอื่นชวนเราก็ได้เงินอีก มันจะหาที่ไหนมันจะขนาดนี้แหละครับ เมื่อกี้เห็นไหมดาบ ดาบเหลือบอกว่า ปี ยอดขาย Fingo ตั้งเป้าไว้ที่สามสิบล้านล้านบาทครับ นะ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือเงินที่เขาจะจ่ายเป็น cashback ลงมา มันคือเงินมากมายมหาศาล สี่จุดหก ล้านล้านบาท โอ้ถ้าผมและพี่น้องเราร่วมมือกันทำได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านมันจะกระจายลงไปที่พวกเราทุกๆคนที่ทำงานวันนี้ถึงสิ้นปี ชีวิตท่านจะดีขึ้นขนาดไหน นะครับมันอยู่ที่การลงมือทำวันนี้ และการเข้าใจเรื่องราวของ Fingo ผมอยากพาพวกเราไปดู ว่าวันนี้ ใครที่อัปเกรดแล้ว ไหนใครอัพใครอัปเกรดแล้ว ใครอัปเกรดแล้วยกมือขึ้น ใครยังไม่ต้องยกมือ รีบอัปเกรดซะเพราะคุณกำลังจะกลายเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มากๆ แต่มันอยู่ในมือคุณ บนโทรศัพท์มือถือ ไปแวะชมสินค้าของร้านตัวเองบ้างสิครับ ไปดูกันเลย ที่หน้าร้านของพวกเราทุกคนนะครับ จะมีสินค้ามีโปรโมชั่นต่างๆมากมายสินค้าเข้าใหม่ทุกวัน นะครับ มีสินค้าสินค้าราคาพิเศษมีสินค้ากำไรเยอะๆมาให้พวกเราได้เห็นได้แชร์ได้ซื้อ นะครับ ผมจะพาดู ทีละหมวดสหมวดซะหน่อยแบบรวดเร็ว หมวด สินค้าพวก อ่า smart อ่า smart สินค้าอุปกรณ์เกี่ยวกับ smart ดิจิตอลนะสินค้าดิจิตอลนะครับ มีเยอะแยะสินค้าครัวเรือนนี่นี่กลุ่มทางขวามือนี่คือสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มีเป็นพันๆนะ อุปกรณ์ต่อพ่วงคอมพิวเตอร์มีเป็นพันครับ คอมพิวเตอร์มีเป็นร้อยครับ เนี่ยพูดดีเงินมาอีกแล้ว กระเป๋าผู้ชายครับมีหลายร้อยเป็นพันแต่ละแบบสวยมากครับ ผมเนี่ยซื้อมาตั้งหลายใบครับเนี่ย นะกระเป๋าผู้หญิงยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ เครื่องแต่งกายนะครับมีเพียบเป็นพันๆเครื่องประดับมีเป็นพัน นาฬิกามีเป็นพันราคาหลักสิบหลักร้อยนะหลักพัน แว่นกันแดดมีหลายร้อยครับ ฤดูฝนมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับฤดูฝนอีกหลายร้อยรายการ ภายในรถยนต์นะครับของใช้ภายในรถยนต์มีเป็นพัน นะ อิเล็กทรอนิกส์ภายในรถยนต์มีเป็นพัน สินค้าความปลอดภัยภายในรถมีหลายร้อย อะไหล่รถมีหลายร้อย ของใช้บนรถมีเป็นพัน มอไซค์ก็มีครับอุปกรณ์มอไซค์อีกมีหลายร้อยรายการ อุปกรณ์ออกกำลังกายกลางแจ้งก็มีเพียบ นะครับนับไม่ถ้วน ชุดกีฬามีหลายร้อยชุดให้เราเลือกหลายร้อยแบบ เมคอัพหน้ามีเพียบ น้ำหอมก็เพียบ ผิวกายก็เยอะแยะมากมายนะที่บำรุงผิว อุปกรณ์แต่งหน้าของผู้หญิงเลยครับเข้าไปดูเลยครับ เยอะแยะ นะครับ ครีมบำรุงผิวหน้าก็มีเป็นหลายร้อย ของใช้ผู้ใหญ่ก็มีหลายร้อย ครับ เสื้อผู้ชายก็มีเป็นพัน กางเกงผู้ชายก็มีเป็นพัน รองเท้าก็มีเป็นพัน ชุดลำลองก็มีเป็นร้อยเสื้อเสื้อผ้าชุดชุดสูทชุดแจ็คเก็ตนะครับมีหลายร้อยรายการนะครับ เสื้อผ้าสตรีวัยกลางคนไม่ต้องห่วงเพียบ กระเป๋าผู้ชาย นะรองเท้าผู้หญิง นะ กางเกงหญิงกางเกงชายเสื้อกระโปรงนะครับ ผ้าชุดมีเป็นพันๆนะครับเสื้อผ้าสตรีวัยกลางคนมีหลายร้อย ในครัวมีอะไรเพียบครับของในครัวไปดูเลยครับหม้อ ไหกระทะ <laughs> เยอะแยะครับมีแต่ดีๆทั้งนั้น เห็นแล้วโอ้ยซื้อมันทุกอย่างเข้าบ้าน นะครับ เครื่องดูแลผิว เครื่องทำความสะอาดบ้านนะครับแม้กระทั่งหุ่นยนต์อัจฉริยะ มาถูบ้านให้เราเองอัตโนมัติก็มีครับนะ เนี่ยอุปกรณ์ในบ้านเครื่องใช้โปรเจคเตอร์อุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายครับ เครื่องครัวเครื่องกระดาษ เครื่องฮาร์ดแวร์นะ สินค้าฮาร์ดแวร์ เครื่องทำความสะอาดอุปกรณ์จัดระเบียบในบ้าน เกี่ยวกับรับประทานอาหารนะครับพวกช้อนพวกจานพวกอะไรนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับรองเท้าเด็ก เสื้อผ้าเด็ก ของเล่นอุปกรณ์ให้นมบุตร ปัจจัยสี่เสื้อผ้าครอบครัว เสื้อผ้าสตรีแม่ลูกอ่อนเฟอร์นิเจอร์ ชุดเครื่องนอน ตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์นะเครื่องเขียนห้องหนังสือ ปฐมวัยอัจฉริยะ ขนม เครื่องดื่มนม อาหารสำเร็จรูป อาหารเสริม โอ้ย หลายหมื่นรายการครับอีกหน่อยจะมีเป็นแสน สินค้าคุณภาพดีผ่านคันก็เลือกมาแล้วจาก คิว ซี ผ่าน คิว ซี มา ราคาไม่แพง ซื้อแล้วได้ส่วนลดจากคูปองและอื่นๆที่เราจะได้มานะครับ แล้วยังได้ cashback กลับมาอีกตกลงราคาที่เขียนไว้เนี่ย เป็นราคาหลอกครับจริงๆเราจ่ายถูกกว่านี้อีก นี่คือร้านของ พี เอส นี่คือร้านของ เอ เอ็ม นี่คือร้านของ เอ ที เพียงคุณมีเงินซื้อสินค้าอัปเกรด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ เป็นของคุณ ทำเงินทำกำไรให้กับคุณวันละพันวันละหมื่นวันละแสนหรือวันละล้านก็ยังได้ ถ้าคุณใช้มันเป็น โอ้โหพี่น้องครับ คุณมีห้างขนาดนี้คุณยังแจกคนอื่นได้อีกพ่อปิยเดชบอกว่าแจกแอป อาจารย์ต้องพูดใหม่นะครับ แจกห้างสรรพสินค้าครับ ให้คุณ เข้าไปซื้อถ้าคุณอยากได้เป็นเจ้าของ คุณมีไหมพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าไม่มี คุณอยากมีห้างแบบนี้คุณไปลงทุนเองแล้วกันสักห้าพันล้าน เราไม่ต้องลงทุน ห้าพัน ล้าน เราไม่ต้องลงทุนหมื่นล้าน เราไม่ต้องจ้างพนักงานเป็นพัน เราไม่ต้องจ่ายจ่ายค่าไฟเป็นล้านต่อเดือน เราไม่ต้องไปยุ่งยากกับผู้คน เราแค่แชร์แล้วก็แชร์แล้วก็แชร์ เราไม่ต้องรอว่าลงทุนพันล้านหมื่นล้าน กี่ปีคุ้มทุน เสี่ยงไหมโควิดเข้ามาจะมีคนเข้าห้างไหมเนี่ย ถ้าไม่มีทำยังไงปิด ตอนนี้มีห้างปิดไปหลายห้างเพราะแบกภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวเพราะคนไม่เดินกลัวติดโควิดครับ แล้วทำไงครับโอ้โหลงทุนไปพันล้านหมื่นล้านตายแล้ว ขาดทุนไหมเนี่ยเอาเขาอาจจะไม่ขาดหรอกครับเขาได้กำไรมาก่อนแต่กิจการต้องหยุด อีกไม่กี่วันถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นอาจจะมีการชัตดาวน์เมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพ เพื่อนๆครับ เขาชัตดาวน์แต่เราโอเพ่นนะครับ เพราะเราไม่มีผลกระทบต่อคนเดินห้าง คนสามารถซื้อสินค้าของเราได้ผ่านมือถือ ไม่ต้องเดินทางไปไหนนั่งอยู่บ้าน เข้าไปช็อปคนมาซื้อ เราได้ตังค์เคอรี่ส่งพนักงานส่ง เราสบายไม่ต้องจ้างใคร ลงทุนครั้งแรกก็กำไรตั้งแต่ยังไม่ทำอะไรแล้วครับ ใช่ไหมฮะ คุณจะหาโอกาสแบบนี้ได้ที่ไหน <laughs> นี่ครับที่สุด ที่สุดผมไม่ภูมิใจผมมีอยู่สี่ห้างในบ้านผมนี่ห้างแรกก็ห้างอภิชาติ Pay for you ห้างที่สองก็ห้างเยาวลักษณ์ แดงเยาวลักษณ์บุญเสกห้างที่สามก็ห้างธีรยุทธ์ห้างที่สี่ก็ห้างณัฐพลบุญเสกทั้งหมดเลยครับ เราไม่รวยหรอกครับแต่เรามีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆถึงสี่ห้างครับ แล้วท่านมีกี่ห้างครับ ตอนนี้เรามีรายได้จากห้างของเรานะครับรวมกันแล้วก็ประมาณวันละสี่หมื่นครับ เป็นอย่างน้อยครับ คุณคิดอะไรอยู่ครับ คุณเข้าใจไหมที่ผมพูดเนี่ย เรามีรายได้วันละสี่หมื่นจากห้างของเรานี่แหละที่อยู่ในมือและคุณก็มีอยู่ในมือเหมือนกันและกำลังจะมี เพื่อนๆครับ นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงที่เราจะได้รับ จากโอกาสที่ Fingo ได้มอบให้ แก่มนุษยชาติในภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของบ้านเราซึ่งเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งหลาย นะครับ เรากำลังจะมีการพลิกประวัติศาสตร์ เปลี่ยนคนจนให้เป็นคนรวยเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นคนรวย บางทีคนรวยวันนี้ไม่แน่ ปีหน้าอาจจะไม่รวยก็ได้ใช่ไหมเป็นไปได้ พวกเรากลับมารวยใหม่ได้ เราจะ disrupt ธุรกิจอื่นๆหรือว่ากลืนกินนะธุรกิจอื่นๆที่กำลังรุ่งเรืองมาก่อนหน้านี้ โดยพวกเราครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาสร้างประวัติศาสตร์ โดยการ ขยายโอกาสนี้ไปยังผู้คนให้มากที่สุด ในประเทศไทยทั้งหนึ่งล้านคน ให้ได้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ เพื่อช่วยเหลือคนไทย ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการเป็นเจ้าของห้าง นะชวนพี่น้องทุกระดับชั้นครับอยากดีมีจนทำงานประจำหรือทำงานอะไรก็ตามให้เป็นเจ้าของห้าง และให้ตระหนักในความเป็นเจ้าของใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมไม่มีทุนอะไรเยอะหรอกครับ ผมก็มีพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันแต่มีทุนความพยายามสูง และเรียนรู้ไวถ่ายทอดเก่ง นะครับท่านก็เอาเอาอย่างผมก็แล้วกันนะครับ ขณะทุกวันนี้ผมไปซื้อรถเงินผ่อนเขายังไม่ผ่อนให้เลยครับ เขาไม่ยอมให้ผ่อนเขาบอกว่าไม่มีเครดิตอายุมากแล้วเงินเดือนไม่มีไม่มีหลักประกัน คนรับรองเขาก็ไม่กล้ารับรองกลัวว่าจะถูกยึด แต่โทษทีครับพอ Fingo มา ผมจะไปซื้อรถเบนซ์ป้ายแดงในสิ้นปีนี้เอาสักสองคันดีไหม ใช่ไหมครับก็ทำได้ครับ คุณก็ทำได้ครับถ้าคุณรู้ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มรู้แล้วครับยิ่งนานมันก็ยิ่งรู้ความจริง ยิ่งรู้ความจริงใน Fingo ครับ แล้วคุณจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะคุณดันมารู้ความจริงเข้า ผมจะเผยความจริงแบบนี้ทุกวัน ให้ทุกคนได้รู้ว่า Fingo มันคืออะไร ผมจะแสวงหาดูว่ามันมีความจริงอะไรบ้างที่ยังให้บอกพวกเรานะครับ ยินดีด้วยครับที่ทุกท่านเป็นเจ้าของห้าง คุณเป็นเจ้าของห้าง สรรพสินค้าที่ใหญ่ระดับโลกคือ Fingo ด้วยทุน ที่แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นะครับ และคุณกำลังจะใช้มัน สร้างอนาคตให้กับตัวเองและผู้คน ทำให้ดีที่สุดครับ เรียนรู้ให้มากครับ ห้องประชุมนี้คือ ยาวิเศษครับที่จะช่วยให้คุณ ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ ใครขาดเรียนบ่อยๆก็จะถามคำซ้ำคำถามซ้ำๆเดิมๆเรื่องไม่น่าถามก็ถามนะครับ สุดท้ายครับ ดูกันชัดๆนะครับว่า สี่สิบเก้า วันที่ผมเป็นเจ้าของห้างนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ เรามีในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับเกิดขึ้นโตวันละพันสองพันนะครับ ตอนนี้มีอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คนครับ นะประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ได้ให้ดูแต่มาดูตรงนี้ครับ ผมก็มีห้างเหมือนกับพวกเราทุกคนคือห้าง Fingo กำไรเลยครับตัวเลขที่เห็นนะครับ ตรงไหนล่ะ ตรงนี้ไง เอาลองให้ดูหน่อยตรงนี้ครับ นี่คือกำไรทั้งสิ้นนะครับ กำไรตั้งแต่สมัครแล้วครับ ยิ่งพวกท่านสมัครตอนนี้นะ ให้คูปองส่วนลดอีก สามพัน บาทป้า กำไรหลายเท่าแล้วนะ แต่นี่คือกำไรจากธุรกิจห้างสินค้า Fingo ของผม นะครับในเวลา สี่สิบเก้า วัน ท่านว่าดีไหมครับ กำไรทุกวันครับไม่ต้องจ้างใครครับ นะไม่ต้องไปจ้างพนักงานไม่ต้องไปเสียค่าไฟไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเลยครับธุรกิจนี้มันสุดยอดที่สุด ไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหนครับไม่ทำวันนี้จะไปทำวันไหนครับ ใช่ไหมครับ ลุยเลยครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกคนนะครับได้สิ่งที่ฝัน ขอเพียงคุณมีฝันอันบรรเจิด จะก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างสรรค์ ประสบความสำเร็จได้ถ้าฝ่าฟัน คุณเท่านั้นคือผู้ลิขิตชีวิตคุณครับ สวัสดีครับ